ในวิดีโอนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการเทรดไม่ต้องเฝ้ากราฟ ดูกราฟวันละแค่ 10 นาทีก็สามารถที่จะเทรดได้แล้วนะครับ เริ่มต้นจากการ set up chart เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยผมจะอธิบายวิธีการเข้าเทรดแล้วก็ข้อควรระวังถ้าเกิดว่าใครจะใช้ระบบนี้ในการเทรด เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เทรดไม่เฝ้ากราฟในวันนี้ผมจะใช้ตัว indicator 1ตัวนะครับ แล้วก็กราฟที่สาธิตจะเป็นกราฟทองคำใน Trading View ข้อมูลในวันนี้เพื่อการศึกษาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาในการชี้ชวนในการลงทุน เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันดับแรกสุดให้เปิดโปรแกรม Trading View ของคุณขึ้นมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยไปเลือกที่ indicator นะครับ วันนี้เราจะใช้ตัวเดียวนะครับ ก็คือตัวของ Fractal เนาะ Fractal นี่ก็ค่อนข้างได้รับความนิยมในช่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมก็จะมาสอนระบบเทรดที่ใช้ Fractal กัน เราก็จะใส่ตัวบ่งชี้ Fractal ของ William ลงไปในกราฟนะครับ ตัวบ่งชี้ Fractal ของ William ตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีลูกศร 2 แบบด้วยกัน ก็คือลูกศรสีแดงแล้วก็ลูกศรสีเขียว ซึ่งจะทำให้เรามองเห็นจุดสูงสุดและต่ำสุดได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับใครที่เป็นมือใหม่ หรือว่าเทรดมาสักพักยังมองหาจุดสูงสุดและจุดต่ำสุดไม่เก่ง ตัวนี้ก็สามารถที่จะช่วยเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว พอเราได้แบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อไปที่เราจะใส่ก็ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นดูตัวระบบเทรดกันเลย เรามาเริ่มต้นจากคอนเซปต์ระบบเทรดในวันนี้กันนะครับ ระบบเทรดในวันนี้ก็จะเป็นการดูกราฟแค่ 10 นาที โดยอันดับแรกสุดเนี่ยเราจะดูเทรนด์ใหญ่หรือว่าแนวโน้มใหญ่จากทาง H1 หรือว่า H4 ก่อน ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีเพื่อที่จะวิเคราะห์ว่าราคาน่าจะไปทิศทางไหนนะครับ แล้วเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราจะดูที่กรอบ M5 เพื่อที่จะหา pullback หรือว่าจุดกลับตัวในการเข้าเทรด ใช้เวลาประมาณ 3 นาที เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเราก็จะตั้งออเดอร์ปล่อยระบบเทรดไปเลยนะ ซึ่งตรงนี้ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 5 นาที เราก็สามารถที่จะเทรดได้แล้วนะครับ ซึ่งการดูกราฟแบบนี้เนี่ยจะทำให้เราไม่เครียดมากเกินไปนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ใหญ่ที่เราใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ อันดับแรกสุดใช้เวลาในการหาตัวของแนวโน้มก่อน ซึ่งแนวโน้มก็จะดู 1 ชั่วโมง หรือว่า 4 ชั่วโมงก็ได้ แต่ส่วนตัวชอบดู 1 ชั่วโมงมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวของแนวโน้ม 4 ชั่วโมงค่อนข้างที่จะไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของ 1 ชั่วโมงอาจจะทำให้เรามองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น อย่างตัวอย่างตรงเนี้ยผมก็จะมีตีไว้บ้างแล้วนะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟัง ตัวของทองคำ1 ชั่วโมง ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคุณก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยเราจะตีเส้นที่ ตัวของ Fractal อย่าง Fractal ข้างบนอยู่แบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตี 2 จุดนี้เข้าด้วยกัน แล้ว Fractal ข้างล่างก็อยู่แบบนี้ตี 2 จุดเข้าด้วยกัน แบบนี้ก็จะเห็นว่าแนวโน้มมันเป็นขาลง แต่เมื่อคุณมองเห็นด้านล่างเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคามาทดสอบตรง Fractal ส่วนมากแล้วมันจะมีการดีดตัวกลับขึ้นไป แสดงให้เห็นว่าตัวของเส้นแนวโน้มมันใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของแนวรับแนวต้านสำคัญที่เราต้องตีด้วยนะ สมมุติว่าตรงเนี้ย อันนี้ก็คือแนวต้านของ Time Frame 1 ชั่วโมงนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดต่ำสุด แล้วก็ราคาขึ้นไปทดสอบ ถ้าราคามันสามารถที่จะผ่านไปได้ก็จะเป็นขาขึ้นนะ แต่ถ้าทดสอบแล้วผ่านไปไม่ได้ก็จะเป็นในส่วนของขาลงนั่นเอง พอเราได้ตัวของ 1 ชั่วโมงมาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องคาดการณ์ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับราคาใน Time Frame ที่เล็กนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าดูจากกราฟปัจจุบันก็คือราคากำลังขึ้นไปทดสอบตัวของแนวต้านสำคัญ แต่อย่างที่คุณเห็นด้านล่างนะ มันทดสอบ trend line มาก่อนนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ในช่วงคลื่นขาขึ้นอยู่นะครับ พอเราได้ข้อมูลแบบนี้มาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็น Time Frame 5 นาทีนะ ซึ่งตอนนี้ตัวของ Time Frame 5 นาที สิ่งที่เราเห็นก็คือราคากำลังทดสอบเส้นแนวต้านสำคัญอยู่ แล้วพอราคามันทดสอบเส้นแนวต้านสำคัญตรงนี้เนี่ย สิ่งที่เราทำได้ก็คือมี 2 อัน อันแรกก็คือราคาทะลุไปเลยนะ แล้วกลับมา retest แล้วก็กลับขึ้นไปด้านบน และอีกรูปแบบหนึ่งก็คือตัวของราคามัน test เสร็จปุ๊บ มันไม่สามารถที่จะผ่านไปได้ และคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรที่จะเข้าเทรดแบบไหน อันนี้เราก็เลื่อน Fractal นะครับ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้เลยนะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็รอดู ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นไปทดสอบ แล้วเกิดตัวของ hammer แบบนี้ แล้วก็เป็นแท่งสีแดงตามมา อันเนี้ยมันอาจจะลงได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าราคามันวิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วไปเกิดตัวของ hammer ทางด้านข้างบน แล้วก็ตามด้วยแท่งสีเขียว แบบนี้ก็อาจจะเกิดในส่วนของขาขึ้นได้เช่นเดียวกัน พอเราได้ข้อมูลสำคัญครบถ้วนเนี่ย เราก็จะถือว่าตัวของแนวต้านตัวนี้เป็นแนวต้านที่สำคัญ เพราะฉะนั้นเราจะตั้งแจ้งเตือนไว้ตรงนี้นะครับ กดแจ้งเตือนเส้นแนวโน้มเลยนะครับ กดราคาเป็นการตัดกันเลยก็ได้ แล้วก็การปิดครั้งเดียวต่อแท่งแล้วกดสร้างไปได้เลย เมื่อเรากดสร้างแบบนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคากลับมาทดสอบที่ตัวของแนวต้านตรงเนี้ย เราก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คกราฟโดยที่เราไม่ต้องเฝ้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์หลักๆ ที่เราใช้สำหรับตัวของเทรดไม่เฝ้ากราฟ ซึ่งเราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับคู่เงิน หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการได้หมดนะ อันนี้จะเป็นเรื่องของ Fractal แต่ที่จริงแล้วคุณจะใช้ระบบอื่นก็ได้ โดยอันดับแรกสุดคุณมองแนวโน้มใหญ่ก่อนที่ time frame 1 ชั่วโมง เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาย่อยให้เล็กลง แล้วก็ดูว่าวันนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นมันจะมีทางไหนได้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมวันนี้ผมน่าจะเล่น buy นะครับ เพราะว่าตัวของราคาเนี่ยเพิ่งมาทดสอบที่ H1 นะ โอกาสที่ราคาจะขึ้นไปข้างบนแล้วไปทดสอบตัวของเส้น Trend Line ด้านบนก็มีค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่ราคามันทะลุแบบนี้เนี่ย มันก็เกิดการแจ้งเตือนขึ้น ผมก็จะเข้าในส่วนของ buy นะครับ โดยตั้ง stop loss ไว้ที่ตัวของ Fractal นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถที่จะเข้าเทรดได้ค่อนข้างที่จะง่ายนะ ก็คือตั้ง stop loss ตามตัวของ Fractal จุดสูงสุดและจุดต่ำสุด จุดที่ใช้ส่วนมากก็จะเป็นใต้ Fractal แบบนี้นะ หรือว่าบน Fractal แบบนี้เป็นตัวของ stop loss นั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะลองนำไปใช้งานกันได้เลย และในส่วนของการวิเคราะห์แต่ละช่วงเวลาเดี๋ยวเรามาดูกัน ถ้าเกิดว่าคุณว่างแค่ช่วงเช้า ให้ดูกราฟประมาณช่วง 7 โมงถึง 7 โมง 15 นะครับ แล้วก็ดูสินทรัพย์พวกนี้เป็นหลักนะครับ โดยที่จะมีตัวของทองคำ USD JPY AUD JPY NZD JPY AUD USD แล้วก็ NZD USD อันนี้ก็เหมาะสำหรับกลยุทธ์ Scalping หรือว่าเทรดตาม Exponential Moving Average แล้วก็จะมีในส่วนของช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายนี่ก็จะเป็นช่วงที่ตลาดยุโรปเปิดละ สินทรัพย์ที่แนะนำก็มี EUR USD GBP USD XAU USD EUR JPY แล้วก็ GBP JPY เริ่มมีการเบรกกรอบนะครับ เหมาะสำหรับกลยุทธ์ Breakout หรือว่า Pullback ในช่วงต้นเทรน อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ว่างช่วงเวลาบ่ายก็บ่ายโมงเข้ามาดูได้แล้วนะ ถึงสักบ่ายโมง15โดยดู time frame H1 ก่อน เสร็จปุ๊บเนี่ยไปดูที่ 5 นาที แล้วตัดสินใจว่าวันนี้คุณจะเล่นแนวไหน หรือว่าระบบของคุณเนี่ยเป็นระบบแบบไหน คุณก็ตั้ง alert ไว้ได้เลยนะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อมัน alert มันดัง คุณก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทันที แล้วก็ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงเย็นนะครับ ประมาณ 1 ทุ่มถึง 5 ทุ่มตลาดอเมริกา สินทรัพย์ก็มี XAU USD Euro USD GBP USD USD JPY แล้วก็ BTC USD ถ้าเกิดว่าเทรดคริปโตนั่นเอง ความผันผวนสูง เหมาะสำหรับเทรดข่าว แล้วก็มี volatility breakout ที่สูงนะครับ นั่นก็คือมีความผันผวนสูงนั่นเอง สามารถที่จะเบรกราคาจากแนวโน้มขาขึ้น หรือว่าเป็นขาลงได้ค่อนข้างที่จะดี แต่ต้องระวังว่าโดน SL ง่ายนะ แต่ถ้าชนะเนี่ยกำไรค่อนข้างที่จะไกล อันนี้ก็จะเป็น 3 ตลาดที่เราเล่นกัน อันนี้ก็สรุปช่วงเวลานะครับ ก็จะมีช่วงเช้า 7 โมงถึง 11 นาฬิกา ช่วงบ่าย 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที แล้วก็ช่วงเย็น 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา 30 นาที วิธีการดูตัวของ Time Frame ใหญ่ก่อนเนี่ย จะทำให้เราไม่หลงทิศทาง แต่ข้อควรระวังก็คือถ้าเกิดว่าคุณเล่น session ไหนเนี่ย สมมุติว่าช่วงเช้านะครับ เมื่อคุณดูเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะใช้ได้ถึงประมาณแค่ 11 โมงนะ แล้วค่อยมาดูตัวของ session บ่าย ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นบ่ายต่อ คุณต้องดู Time Frame ใหญ่อย่าง H1 ก่อนนะ ถ้า H4 จะไม่ค่อยมีปัญหา แต่ถ้า H1 เนี่ยแนวโน้มเปลี่ยนค่อนข้างที่จะไว เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องดูช่วง 13 นาฬิกาก่อน ว่าตอนนี้ตัวของ H1 มีแนวโน้มที่เปลี่ยนแปลงหรือเปล่า แล้วค่อยตั้งตัวของ alert ใหม่ตามระบบของคุณที่ใช้ และสุดท้ายเนี่ยช่วงเย็น 19 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเล่นช่วงเย็น สิ่งที่คุณจะทำก็คือช่วง 19 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 15 นาที คุณต้องมาดูกราฟแล้วก็ตั้ง alert ให้เรียบร้อยนะ ซึ่งจะแบ่งเป็น session ตามนี้ ถ้าคุณไม่ได้ดูช่วงต้นของ session เนี่ย โอกาสที่จะผิดพลาดมีค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นแนะนำว่าหาเวลาถ้าใครว่างช่วงเช้าก็ 7 โมงถึง 7 โมง 15 ก็ดูนะครับ ถ้าว่างช่วงบ่ายก็ 13 ถึง 13:15 แล้วก็ช่วงเย็น 19 ถึง 19:15 ในการดูก่อนนะ ว่าวันนี้ตลาดน่าจะไปในทิศทางไหน เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยของแต่ละตลาดมันจะกำหนดแนวโน้มได้ค่อนข้างที่จะดี นอกเหนือจากช่วงเวลาพวกนี้ก็อย่าเพิ่งไปดูกราฟนะครับผม หรือว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มีเวลาจริงๆ คุณก็สามารถที่จะเข้ามาดูในช่วงกรอบเวลาพวกนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็อาจจะน้อยกว่าการดูในช่วงต้นเทรนด์ของแต่ละตลาดหรือว่าแต่ละ Market Section นะครับ และนี้ก็จะเป็นสรุปว่าตอนเช้าตอนบ่ายตอนเย็นเราควรที่จะเทรดอะไรดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าช่วงเช้าก็จะเป็นทองคำ USD JPY จะเห็นได้ว่ามันเกี่ยวข้องกับ JPY ค่อนข้างที่จะเยอะนะ ส่วนช่วงบ่ายก็จะเป็นตลาดหลักเลย ซึ่งเกี่ยวข้องกับตัวของยุโรป EUR กับ GBP หรือว่าปอนด์สเตอร์ลิงของอังกฤษนั่นเอง ช่วงเย็นสามารถที่จะเทรดได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย มีทั้งทองคำ EUR USD GBP USD USD JPY แล้วก็ BTC USD อันนี้ก็ไปปรับให้เหมาะสมกับตัวคุณได้เลยนะครับ วิดีโอนี้ก็จบแล้วนะครับ เทรดเฝ้ากราฟแบบง่ายๆ โดยใช้เวลาวันหนึ่งประมาณ 10 นาที ซึ่งจะเน้นหลักๆไปในช่วงของการเตรียมตัวการเทรด แล้วก็แยกให้ดูว่าแต่ละตลาดเนี่ยคุณควรที่จะเทรดอะไร และควรที่จะวางแผนตอนช่วงเวลาไหน หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจ golinkfx อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe golinkfx เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร แล้วพบกันวิดีโอหน้า สวัสดีครับ